สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จะเป็นคลิปนี้เสนอการนำเสนอสินค้าที่ เป็นฝันใจวัยรุ่นหรือคนที่ชอบเสียงดนตรีอย่างนึงครับ ก็คือกีตาร์ ทางเราบริการนำเข้ากีตาร์จากฮ่องกงมาไทย ทำไมถึงเป็นกีตาร์จากฮ่องกงดียังไงกีตาร์จากฮ่องกงอ่ะ เป็นแหล่งรวมสินค้าจากทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีการผลิตเองแล้วฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองเขตปลอดภาษีทำให้การนำเข้ากีตาร์ มาที่ฮ่องกงอ่ะ มีราคาที่ ไม่สูงมาก เพราะเขาปลอดภาษีครับ จะมีทั้งกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งกีตาร์อื่นๆอะไรก็ตาม วันนี้ก็เกริ่นของการว่าทำไมต้องนำเข้ากีตาร์จากฮ่องกงดีอย่างไร ต่อไปผมมาสอนเลือกดูแหล่งซื้อกีตาร์ครับ อันดับแรกเว็บแรกที่แนะนำก็คือเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทิ้งเดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ผมให้ช่องทางติดต่อเรากันก่อน ถ้าใครสนใจนำเข้ากีตาร์มาก็สแกนได้เลยนะครับ แล้วก็ Line @272vxipr แฟนเพจก็เกียวต้น Import นะครับเนี่ยคลิกลงไปดู นะครับก็จะเป็นแฟนเพจของทางเราเราก็จะแจ้งข่าวไว้มีอะไรดีน่านำเข้า สนใจ เราไม่เพียงแต่นำเข้าอย่างเดียวนะครับ เราบริการแบบ เหมือนหาสินค้ามานำเสนอว่าสินค้าอะไรดีๆของฮ่องกงจีนสิงคโปร์อเมริกาอังกฤษวันนี้ญี่ปุ่น นำเสนอคลิปฮ่องกงต่อ นะครับนี่เป็นเว็บโคลาเซลของฮ่องกงนะครับผมคลิกเข้าไป เขาจะตรวจสอบว่าคุณคือมนุษย์หรือเปล่าเขาก็เป็นบอทนี่เห็นไหมครับ กีตาร์เต็มๆเลยของดีทั้งนั้นเลยคลิปโซ่ต้องการผมก็ไม่ได้เล่นกีตาร์นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการยี่ห้ออะไรก็ลอง search ดูในนี้ก็ได้ สมมุติว่าเนี่ยเป็นแหล่งรวมถ้าต้องการใช้ Google Translate ก็ได้ครับผม แนะนำใช้งานในคอมจะดีกว่านะครับหรือว่า สมมติเขาต้องการ กีตาร์ ไฟฟ้า Electric Guitar ก็นี่เลยมาเข้าที่เว็บนี้ Electric Guitar เห็นมันก็จะมีกีตาร์ไฟฟ้าของฮ่องกงขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ อันไหนที่ลูกค้ามองว่าคุ้มอาจจะมีทั้งมือหนึ่งมือสองก็เรื่องก็ search ยี่ห้อหรือ search อะไรเข้าไปเลือกดูก็ได้ครับ อันนี้ไม่เฉพาะกีตาร์เฉยๆนะครับเครื่องดนตรีอื่นก็ใช้ได้กับเว็บนี้ Carousell HK ส่วนอีกช่องทางหนึ่งผมแนะนำวิธีการ search หาจาก Google วิธีง่ายๆเลย พิมพ์ Google นะพิมพ์นี่กีตาร์แล้วก็ บวก HK เข้าไปเขาจะ ไปสู่ ร้านที่ขายกีตาร์ใน ฮ่องกงกดเข้าไปเลยเห็นไหมครับนี่ ลูกค้าจะพิมพ์ชื่อยี่ห้อไปก็ได้นะครับเนี่ยก็จะมีขึ้นมาเยอะแยะเลย ส่วนการเลือกซื้อก็ ลูกค้าอาจจะติดต่อร้านโดยตรงได้ครับ ส่วนมากฮ่องกงเขาจะรับบัตรเครดิตเขาเป็น global ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายหรอกครับ ราคานี้ก็จะเป็นราคาฮ่องกงนะครับ เด็กก็ประมาณ 4.8 4.9 ช่วงนี้นะครับผม
เขาดูเหมือนจะไม่ บนไหล่ของเขา
ตาสวยเต็มเลย
แล้วก็
ถ้าลูกค้าไม่ถูกใจหรือลองดูหลายเว็บก็ได้ ฮ่องกงบนที่กีตาร์ช็อปอ้าวนี่
ระหว่างศีรษะและไหล่
กีตาร์โซฟาอ้าวเห็นไหม
แต่ละตัว
โอ้อันนี้น่าจะเป็นกีตาร์หายากราคาก็แรงแต่ว่า
เป็นที่เป็น
ไม่มีปัญหาครับฮ่องกงส่วนมากเขาของแท้แน่นอนไม่เหมือนจีน
ตั้งแต่ข้อกลับมา
คราวนี้พอ
บาสเตอร์
ขั้นต่อไปนะครับสมมติลูกค้าไม่ว่าจะสนใจจากใน Carousell เว็บนี้ หรือสนใจจากเว็บอื่นๆที่อยู่ในฮ่องกงอะครับผมลูกค้าก็ ติดต่อกับร้านได้โดยตรงเลย แล้วก็ส่วนการนำเข้าก็ให้เป็นฝีมือเราได้เลย ครับผมการนำเข้าของเราก็จะมีระยะเวลาปิดตู้ประมาณ 1-2 ครั้งต่อเดือน ส่วน rate อัตราการนำเข้าก็สอบถามไปที่แอดมินที่ดูแลแฟนเพจดูแล LINE Official แล้วกันนะครับผม เป็นก็ เป็น PR ให้นะครับผม ก็ติดต่อได้ที่นี่เลย เกลต้นนี่เว็บไม่ใช่เว็บเอาเป็นแฟนเพจ ละ เป็นต้น _gel@hotmail.com ID line official and 272 vxipr หรืออย่างที่บอกนี่ นะครับผมติดต่อได้ตามนี้เลย สแกน QR code หรือพิมพ์ก็ได้ครับผม จัดไปเลยนะ เดี๋ยวส่วน ลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ กดไปดูตามคลิกเนี่ยก็จะมีร้านกีตาร์ในฮ่องกงขึ้นมาแล้วอย่างที่บอกค้นหาใน Google ได้พิมพ์ยี่ห้อพิมพ์อะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วย HK นะครับ เพราะว่าจะเป็นการสื่อสารว่า เราต้องการหาสินค้า ที่อยู่ในประเทศฮ่องกง ครับผมส่วนการนำเสนอในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ จาก คลิปการนำเสนอสินค้าจากฮ่องกงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ